ทุกคนฮะและที่เรามาวันนี้นะฮะคือที่สีสันชาวดอยที่อำเภอแม่จันนะทุกคนโอ้โห ตอนนี้ฝนก็ตกลงมาแล้วฝนตกลงมาพรำๆฮะอันนี้ผมอยู่ที่จุดสิ้นสุดนะตรงนี้คงไม่มีร้านค้าละตอนนี้อยู่ที่จุดสิ้นสุดเดี๋ยวเราจะเดินไปที่จุดหน้าสีสันชาวดอยที่เป็นร้านค้าแถวด้านหน้าเลยฮะทุกคนโอ้โหดูแม่น้ำฮะทุกคนอันนี้คือไม่ได้ว่าเห็นน้ำขุ่นๆแบบนี้เป็นน้ำเปลี่ยนสีนะฮะคือเด็กเล่นขี้โคลนอยู่ด้านบนนะน้ำก็เลยเปลี่ยนสีฝนตกนะทุกคนตอนนี้ใครจะสามารถเอารถข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งก็ได้นะเขาก็จะใช้รถข้ามตรงนี้ไปแล้วก็ไปตั้งเต็นท์ตั้งแคมป์หรือว่านั่งห้อยแข้งห้อยขาอยู่อีกฝั่งหนึ่งฮะเดี๋ยวเรามายืนลุ้นรถพี่แกนะฮะว่าจะ ไปรอดปลอดภัยไหม นะนี่ฮะก็จะรถข้ามแบบนี้เลย นะข้ามไปที่อีกฝั่งหนึ่งนะทุกคน เอาแล้วพี่แก จะไปต่อก็ไม่ได้จะถอยก็ไม่ได้โอ้ ไปครับเนี่ย โอ้โหนี่ฮะ มัน Amazing จริงๆนะทุกคนการเอารถข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งไม่ใช่ว่าเรื่องง่ายนะต้องเป็นคนที่มีมืออาชีพเท่านั้นถึงจะนำรถข้ามไปอีก ฝั่งหนึ่งได้นะฮะแล้วก็จะขับขึ้นไปแบบนี้เลยนะฮะพี่แกก็จะเป็นมืออาชีพมือชำนาญนะขับรถมาเป็น 30-40 กว่าปีฮะเรื่องแค่นี้นะฮะไม่ใช่ปัญหาฮะจิ๊บจิ๊บฮะเดี๋ยวพี่แกก็จะค่อยๆขับนะฮะนี่อาจจะเป็นสเต็ปสไตล์ของแก อ๋อมาตักน้ำเนี่ยบรรยากาศตอนฝนตกก็จะร่มเย็นนะฮะเห็นเด็กเล่นน้ำใสแบบนี้เลย โอ้โห นะฮะ น้ำขุ่นจากตรงนี้แหละไม่ได้ขุ่นจากที่ไหนฮะน้ำขุ่นจากตรงนี้ นี่ฮะกินยังไงให้ชิลนะฮะกินในเต็นท์นะฮะส่วนขาก็หย่อนลงน้ำเลยนะฮะก็จะเป็นซุ้มเรียงกันแบบนี้ไปนะทุกคนโอ้โหคนเยอะมากทุกคนดูว่าแต่ละซุ้มเต็มหมด โอ้ยสีสันชาวดอยที่อำเภอแม่จันนะฮะส่วนตรงนี้น่าจะเป็นบ้านอะไรสักอย่าง โอ้ยทำไมมัน Amazing มากบ้านไม้หลังนี้ เหมาะกับการถ่ายภาพยนตร์ริมน้ำก็ Amazing มากเลยนะก็จะมีห้องน้ำหรือเปล่าในตัวอ๋อเป็นที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ นะก็จะมีนักท่องเที่ยวแบบนี้เลย ทั้งสองฝั่งนะทุกคนแล้วคนก็จะมานั่งกันกินอาหารชมวิวชิลๆแบบนี้นะอยู่ข้างทางนะทุกคน อยู่ข้างริมสองฝั่งแม่น้ำเป็นอะไรที่มัน Amazing มากแล้วเนี้ยเป็นเต็นท์สีชมพูนะทุกคน โอ้โหนะฮะก็จะเป็นน้ำแบบนี้เลยนะที่เห็นน้ำขุ่นๆนี้ไม่อะไรนะคือด้านบนเด็กเขาเล่นน้ำกันแล้วก็น้ำที่ไหลลงมามันเลยดูสีขุ่นนิดนึงดูฮะมัน Amazing มากๆจะเอาปืนไปยิงใครครับฮัลโหลจะเอาปืนไปยิงใครฮะ อ๋อเด็กๆไม่ได้บอกเอาปืนไปยิงใครนะแค่ถือไปเฉยๆ ตอนนี้ฝนก็เริ่มโปรยปลายลงมาแล้ว เราเป็นคนทนแดดทนฝนนะฮะ โอ้ยเต็นท์สีชมพู ครัวสาวสยองนะฮะ อ๋อครัวสองสาว เดี๋ยวพี่แจ้งตำรวจจับนะเราปืนไปยิงใครแนะนำอาหารเครื่องดื่ม โอ้ยซุ้มก็จะตกแต่งสวยงามเลยแต่ละซุ้ม ไอเราเดินไปต่อตรงนี้แหละ คิดว่าถ้าเดินไปตรงนี้มันสามารถอ้อมไปฝั่งนั้นได้เนาะ มีเช่าห่วงยางด้วยมีเช่า คิดว่าถ้าเช่ามันคงไม่สามารถล่องลอยไปถึงจุดสิ้นสุดได้อะเพราะว่ามันจะติดตรงสะพานตรงนี้แหละถ้าเช่าห่วงยางแล้วก็ต้องลอยเสร็จแล้วก็ยกห่วงยางขึ้นสะพานแล้วก็ลอยต่อไปเป็นท่อนๆ เดินไปต่อน่าจะไม่ไกล สวัสดีครับมาเที่ยวที่นี่รู้สึกภูมิใจไหมฮะ เป็นยังไงบ้างฮะมาเที่ยวที่นี่สามารถพูดบรรยายได้เลยฮะ มาเที่ยวที่นี่รู้สึกอบอุ่นดีไหมฮะ
มีความสุขแล้วเหรอมีความสุขไหม
มีความสุขไหมฮะ แล้วอาหารที่นี่อร่อยไหมฮะ
เรื่องนี้เลย
เราห่อกลับบ้านไหม อ๋อแล้วอาหารโปรดของคุณยายคืออะไรฮะ
น่าสิชอบอ่ะ ว่าสักครั้งก็เข้าเรื่องนะ อาหารโปรดของคุณยายคือ
ตอนนี้พี่เปียกหมดแล้วฮะ คืออะไรฮะ
คือข้าวผัดค่ะ
ลุ้นฮะลุ้นฮะโอ้คือข้าวผัดนะฮะโอ้โหแล้วคุณยายมาจากที่ไหนกันครับเนี่ย
ข้าวผัด มาจากดอยแม่สลอง
โอ้ดอยแม่สลองไม่ไกลโอ้วันนี้ก็เลยพามาเที่ยวที่ตรงนี้เนาะ
ค่ะ
โอเคครับสุขสันต์วันครอบครัวนะครับ
ทุ่มหมูกับป้าบอกอ่ะ โอเค ทุ่มหมูกับป้าบอก
คุณยายมีวาร์ปไหมฮะ
มี
คุณยายแจกวาร์ปหน่อยฮะ
คุณยายมีว้าวค่ะ
คุณ ยายไม่เล่นไอจีเหรอ
ไม่ได้ในจีเข้าร่มไหมคะ
อ๋อไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวพี่เดินไปต่อฮะตอนนี้ฝนตก
อ๋อขอบคุณค่ะ
เล็กน้อย ครับขอบคุณครับ ตอนนี้ฝนตกไม่เท่าไหร่นะทุกคนฮะฝนตกด้านบนไม่เท่าไหร่ฮะแต่ด้านล่างนี่สิโอ้โหเล่นน้ำก็ด้วยฝนตกด้วยฮะมัน Amazing มากทุกคนมีสะพานตรงนี้ด้วยเดี๋ยวเราจะไปข้ามสะพานตรงนั้นกัน เดี๋ยวฮะคนเต็มซุ้มหนาแน่นหมดฮะน่าจะยกขยงมาจากแม่น้ำกกนะฮะแล้วก็มากันที่ตรงนี้นะฮะ อันนี้โอ้ มีฐานขอเชิญส่งน้ำพระ อ๋ออันนี้ก็จะมีฐานส่งน้ำพระใช่ไหมครับ ส่งน้ำพระเนาะถ้าใครมาเที่ยวเพื่อเอาบุญเอาสิริมงคลก็ มาส่งน้ำพระตรงนี้เพื่อรับบุญนะฮะแต้มบุญจะได้เยอะนะ ไปนะฮะตอนนี้ฝนตกนะฮะเราอยู่กับพระจะได้ปลอดภัย อ๋อมันมีสะพานข้ามตรงนั้นเดี๋ยวผมว่าผมจะข้ามสะพานไปตรงนั้นดีกว่า ผมไปก่อนนะครับเดินทางปลอดภัยครับครับ นะฮะเดี๋ยวเราข้ามไปต่อว่าน่าจะตรงนี้แหละ โอ้ยตอนนี้ฝนลงมา เยอะเลยทีเดียวนะฮะการท่องเที่ยวอาจติดขัดเล็กน้อยถึงปานกลาง โอ้ย ฝนตกแล้วทุกคน อันนี้เราจะข้ามสะพานไม้ไผ่ตรงนี้นะตรงนี้ก็จะสิ้นสุดแค่ตรงนี้นะทุกคนไม่สามารถไปต่อได้แล้วก็จะถึงจุดสิ้นสุดแค่ตรงนี้แหละ ซุ้มนี้ก็จะมีหลังคา มีที่กรองฝนน้ำฝนให้เราอ๋อตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งแบบนี้โอ้โหสวยงามแล้วเนี่ย นี่นะทุกคนด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นสะพานไม้เราสามารถไต่ข้ามมาได้แล้วก็ตรงนี้ เป็นร้านอาหารนะเดี๋ยวเรามาฝั่งตรงนี้ก่อน เราไม่มีที่หลบฝนเราก็เดินตากฝนเท่ๆไป นะฮะทุกคนอันนี้เราข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วนะฮะก็จะเจอกับ บรรยากาศแบบนี้เลยร้านอยู่ไม่ไกลนะทุกคน ไม่ใช่ว่าร้านอยู่ไม่ไกลคือเดินไม่ไกลอ่ะ คือร้านจะอยู่กันเป็นแค่ขย่อมเนี้ยคือประมาณสักประมาณ500เมตรถึง600เมตรอ่ะจากต้น ที่เข้ามานะไปถึงด้านใน แล้วเราเข้ามาวันนี้ตรงกับฝนตกพอดี นะเมื่อมาเที่ยวครับทุกคนจากนักท่องเที่ยวสู่ผู้ประสบภัยอันเป็นที่หนึ่งนะฮะก็จะพบเจอดูครับทุกคนดูด้านหลังเป็นร้านขายของนะทุกคนเป็นร้านขายของเป็นร้านอาหารตามสั่งนะฮะอะไรนะฝากตองตี้สีสันชาวดอยนะฮะแล้วก็ อันนี้ด้านล่างก็จะเป็นซุ้มนะฮะนั่ง กินข้าวรับประทานอาหารชิลๆพร้อมกับบรรยากาศฝนตกนะฮะ นี่แล้วก็จะมีอันนี้ก็น่าจะเป็นเคาน์เตอร์บาร์แบบ สั่งอะไรอะสั่งโซดาน้ำพวกน้ำขวดน้ำชงอะไรประมาณนี้นะ คิดว่าฝนไม่น่าจะหยุดตกต่อแล้วเดี๋ยวเราเดินไปกันต่อดีกว่าตอนนี้ฝนเริ่มลงเหลือนิดหน่อยแล้วนะทุกคน นี่มีร้านน้ำมะพร้าวโอ้ยร้านอะไรเนี่ย ร้านมะลา โอ้ราคาถูกจัง5 บาทถึง10 บาทนะฮะ ตอนนี้ร้าน ยังเปิดอยู่ครับฝนตกก็ยังเปิดอยู่ ทุกคนดูด้านล่าง น่าอยากลองไปจัง โอ้โหโอ้ย ทางทำไมมันเน่าวังเวงขนาดนี้ ดูฮะ นะสีสันวันสงกรานต์นะน่าจะเปลี่ยนชื่อจากสีสันชาวดอยเป็นสีสันวันสงกรานต์นะทุกคน อันนี้มาเที่ยวดูบรรยากาศนะทุกคนบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะมีฝนตกด้วยเรามาตรงกับวันฝนตกแล้วคนเยอะนะ เยอะ คือไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย ส่วนมากน่าจะหนีมาจากแม่น้ำกกกันแล้วก็มาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยววันนี้นะทุกคนหลังจากที่เรามาเที่ยวเนี่ยบางคนเฮ้ยมันมีห้องน้ำไม่เข้าไม่วะแล้วห้องน้ำอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวจะพาไปดูนะจะพาไปรีวิวห้องน้ำกันว่าห้องน้ำที่ตรงเนี้ยจะ หวาดเสียวสยดสยองนิดนึงฮะต้องเดินเข้าไปในป่าไกลโพ้นนะฮะ นะถ้าใครมานะเล็งที่ต้นมะนาวไว้นะฮะหรือว่าถ้าเป็นผู้ชายก็แถวๆตามต้นไม้ นะฮะ ใครเรียกวะ นะตรงไปแถวๆตามต้นไม้ก็ไป เข้าห้องน้ำได้นะ ก็ปลดปล่อยตรงนั้นเลยถ้าเป็นผู้หญิงก็ นี่ฮะเล็งที่ต้นไม้นี่ไว้ มันมีต้นมะนาวด้วย นะฮะก็เข้าไป โอ้บรรยากาศเหมือนกับมาแคมปิ้งเลย แล้วเราก็เดินเข้าไป ไม่ไกลฮะเนี่ยบรรยากาศธรรมชาติมากเป็นห้องน้ำที่ติดภูเขานะทุกคนสามารถชมวิวได้รอบทิศทางนะ นะฮะถ้าใครมาก็มาเที่ยวก็ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะห้องน้ำจะวิวดี นะฮะทุกคนมาตรงนี้ก็จะได้บรรยากาศ feel แบบอยู่ท้องทุ่งท้องนานะฮะก็จะมีควายมีสัตว์เลี้ยงให้เราได้ชมกัน นี่อันนี้น่าจะเป็นน้ำธรรมชาติที่ไหลลงมานะทุกคนไหลลงมาจากยอดดอยแล้วก็ต่อท่อต่ออะไรลงมาใส่ถังนะทุกคน ก็จะมีเป็นจุดเป็นจุดตามหลังร้านของแต่ละเจ้านะฮะ นี่ครับทุกคนก็จะมีเป็นพวกปลาเผามีอะไรร้านนี้นะมีครบเกือบทุกอย่างนี่เราเดินดูร้านแบบชิวๆอะตอนนี้ฝนก็เริ่มหยุดแล้วเราก็ยังเดินได้แล้วก็ด้านล่างได้ยังไง โอ้โหเด็กเสิร์ฟเยอะจัง ลูกค้า1คนเด็กเสิร์ฟ3คน นะฮะก็จะมีรถจอดอยู่ฝั่งนั้นนะฮะ ก็มีเด็กเล่นน้ำเล่นอะไรกัน เนี่ยเต็นท์นี้น่าจะเป็นเต็นท์เช่าห่วงยางนะสวนน้ำชาวดอยฮะจุดบริการเล่นน้ำห่วงยาง นี่ครับป้ายบอก ห่วงยาง50 บาทเล่นทั้งวันยันค่ำฮะ นี่ก็จะมีเด็กขี่ยูนิคอร์น อันนั้นขี่เป็ดไล่ล่ากันนะฮะ อ๋อนี่จะเป็นเขตสวนน้ำนะบางคนก็พกห่วงยางมาเองก็ กระโดดเองเลยฮะบางคนก็ ไม่ต้องพกมาก็มาเช่าที่ตรงนี้ก็ได้มีบริการเหมือนกันนะฮะน้ำใสสะอาด นะฮะไม่ขุ่นฮะที่ขุ่นนี่น่าจะเป็นเด็กเล่นขี้โคลนแล้วน้ำมาขุ่นนะ และตรงนั้นนะฮะก็จะเป็นจุดสิ้นสุดแล้วไม่มีแล้วเดี๋ยวเราเดินย้อนกลับไปทางเข้าก่อนเพราะว่าเมื่อกี้ฝนตกแล้วเราถ่ายไม่ทันไงฝนตกเมื่อกี้อ่ะ เดี๋ยวเรากลับไปดูด้านนอกก่อนดีกว่าว่ามีร้านอะไรต่อไหมก็เดี๋ยวย้อนกลับไปฮะก็เดินชมวิวย้อนกลับไปกลับมาพาทุกคนให้มึนงงนะฮะ อันนี้มีบริการเช่าห่วงยางด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมมีบริการเช่าห่วงยางด้วยครับ
อ๋อ เช่าห่วงยางแล้วก็50 บาทเล่นได้ทั้งวันเลย
ใช่ทั้งวันเลยครับไม่มีจำกัดเลยยกเว้นว่านำไปด้านบนจะมีโซนด้านบนก็
อืม อ๋อ อ๋อ
ใช่จะมีโซนแบบร้านค้าด้านบนใช่ก็จะมีมัดจำแต่ถ้าเล่นแบบโซนใกล้ๆแค่นี้ก็ไม่เป็นไรก็
ก็อีกเจ้าหนึ่งอะครับ อืม อ๋อ
ไม่ต้องมัดจำ
อ๋อคือมีสองแบบใช่ไหมฮะคือว่าบางคนเช่าตรงนี้แต่เอาไปเล่นด้านบน
ใช่ ใช่
ก็ต้องมัดจำแต่ถ้าเช่าตรงนี้เล่นตรงนี้ก็
ใช่ ก็ไม่มีมัดจำก็คือเล่นได้เลย
อ๋อ เล่นได้เลยเอากลับบ้านได้ไหมฮะ
ใช่ครับ <clears throat> กลับบ้านอ๋อไม่ได้กลับบ้านเป็นเขาเรียกว่าให้เช่าเฉยๆอะครับ
อ๋อให้เช่าเฉยๆแต่เอากลับบ้านไม่ได้
ใช่ใช่
อืมแล้วก็เราเช่านี้ถ้าสมเช่าได้หนึ่งวันนี่คือตั้งแต่9 โมงถึง
ก็จนกว่าเราจะเลิก
4 โมง
เล่นน้ำเลย
เลิกเล่นน้ำเลยอืม
ใช่ใช่เรามากี่โมงเลิกจนกว่าเราจะเลิกเล่นเลย
ถ้าสมมุติว่ามีนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาอยากต่อโปรโมชั่นเล่นตอนกลางคืนด้วยแบบนี้มีไหมฮะ
อ๋อก็คืออย่างนี้ก็คือตรงเนี้ยสีสันชาวดอยเนี่ยคือเขาปิด
ครับ
บริการประมาณหนึ่งทุ่ม
อ๋อ 1 ทุ่ม
หนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มไม่เกินสองทุ่ม
ครับ อา ครับ
แต่ว่าเสียงดนตรีอะไรเขาจะปิดตั้งแต่หนึ่งทุ่มแล้วครับ
อ๋อเสียงดนตรีก็ปิด1 ทุ่ม
ใช่ก็แล้วแต่ลูกค้าจะนั่งดื่มนั่งทานก็แล้วแต่ว่าจะถึงตอนไหน
อ๋อ อ๋อโอเคครับ
ใช่ครับ
แต่สรุปเอากลับบ้านไม่ได้
ใช่เอากลับบ้านไม่ได้
เอาเล่นตรงนี้เนาะ
ใช่ใช่
ครับ ครับผมครับขอบคุณครับอันนี้ร้านอยู่ตรงนี้เนาะ
ครับผม ใช่ครับร้านผมอยู่นี่โจร้านโจโจ้สไตล์ครับ
อ๋อ โจโจ้สไตล์อุ้ยมีเมนูอะไรแนะนำไหมฮะ
มีโอ้มีคอหมูย่างไส้ย่างแล้วก็ปลาเผาเด็ดเลยครับผมน้ำจิ้มเด็ดเลย
อืมโอ้โหฝากไว้ด้วยนะอยู่เขาเรียกว่าร้านสุดเลยเนาะ
ร้านร้านริมสุดเลยครับผมร้านสุดท้ายของสีสันชาวดอยเลย
โอ้ร้านสุดเลย โอ้โหอันนี้จัดถึงวันที่ไหนครับ
อ่ามีเรื่อยๆถึงวันที่5 พฤษภาครับผม
อืม
5 พฤษภา
ครับผมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ด้านล่างบรรยากาศเป็นไงบ้างฮะ เย็นเหรอ ด้านล่างมีน้ำไหม
เห็นไหมใช่เลยสัตว์
มีน้ำไหมด้านล่าง
นี่
มีเนาะน้ำลึกไหมฮะน้ำลึกไหม
ไม่ลึก
ไม่ลึกเหรออุ้ยคอเลยนะเนี่ยไม่ลึกได้ไงคอเลยนะ เกือบถึงคอนี่เลยนะไม่ลึกได้ไงเนี่ย
ช่วยด้วยจมเลยพี่
จมไปเลย
ช่วยด้วยพี่ โอ้ยพี่
สนุกไหมสนุกไหม
ไปลงด้วยนะพี่
เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวลองหันไปดูด้านหลังหน่อยเดี๋ยวหันไปดูด้านหลังเดี๋ยวหันไปดูด้านหลังมีอะไรไม่รู้อยู่นั้นอ่ะพี่ไปก่อนละ ไปละ โอ้โหทุกคนอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่โคตร Amazing จริงๆทุกคนดูแต่ละร้านนะ ขนาดตอนนี้ฝนหยุดตกแล้วนะทุกคนนักท่องเที่ยวก็ยังไม่ห่างหายอะยังมีต่อฮะ นี่โอ้โหมัน Amazing มากๆเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปด้านบนดีกว่า ถือว่าร้านอาหารตรงนั้นคนนั่งเต็มเลย นะครับทุกคนจากสะพานที่เราวิ่งข้ามมาเมื่อกี้ตรงนี้นะก็จะเป็นจุด ร้านแรกเลยตรงนี้นี่ก็จะเป็นร้านเริ่มแรกก็อยู่ตรงสะพานตรงนี้สีสันชาวดอยนะทุกคนเนี่ย ถึงมาปุ๊บนี่ก็จะมีทางลงทั้งสองฝั่งป้ายก็จะมีป้ายไวนิลตัวใหญ่ๆนะฮะบอก เพราะว่าอยู่ในเขตแม่จันมาทางดอยแม่สลองอีกไม่ใกล้ไม่ไกลนะฮะก็มาอีกเล็กน้อย ใช่ไหมฮะ ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่เนาะอ๋อพี่บอกทางผิดใช่ไหม อ๋อพี่บอกทางผิดเอ๊ะตรงนี้มันมายังไงนะ เราสามารถมาได้ยังไงนะ มีรถไฟไหม ไม่มีรถไฟเนาะตรงนี้เนาะถ้าใครจะมาก็คือขับรถมาเองเลย แล้วแบบสไปเดอร์แมนเหาะมาก็ไม่ได้เนาะ โอเคฮะแล้วตอนนี้เราทำอะไรอยู่ฮะ เก็บร้านเราเป็นเด็ก เก็บของหรือว่าเป็นเจ้าของร้านฮะ
เป็น มาเอาของคืนมั้ง
ฮะ
มาเอาของคืนข้าว
อุ้ยอันนี้ขโมยหรือเปล่าเดี๋ยวเจ้าของร้านเขารู้นะว่าเราขโมยของเขา อ๋อเขายืมอ๋อเราก็เลยมาทวง แล้วเราขู่ไหมเรากระชากคอเสื้อเฮ้ย ยอมไม่คืนไหมแบบนี้ไหม ไม่เนาะก็ขอเขาดีๆ แล้วไอ้ด้านล่างนี้ของเราได้ไหม อ๋อก็มีแค่เสื่อผืน หมอนใบ อ๋อไม่มีหมอนแล้วถังน้ำตรงนั้นใช่ไหม อ๋อแล้วตรงไอ้อันนี้ใช่ไหมโต๊ะเก้าอี้ ดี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 มากเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะบรรยากาศนะที่รับน้ำก่อนไปถึงด้านล่างนะใครอยู่ด้านบนก็บางคนอยากเยี่ยวหรือว่าปัสสาวะนะฮะมันก็จะไหลไปตามน้ำ ไหลไปด้านล่างนั่นเลยนะเห็นไหมด้านบนน้ำใสนะด้านล่างน้ำขุ่นเพราะว่าเด็กเล่นน้ำกันมีน้ำโค้กด้วย น้ำโค้กผสมน้ำฝนมัน Amazing จริงๆนะอันนี้ก็ผลของการเล่นน้ำแล้วเมาฮะรองเท้าหลุดหนึ่งข้าง อันนี้ก็จะมีโต๊ะแบบนั่งชิลเห็นไหมทุกคน น้ำด้านบนไม่ได้ขุ่นนะเนี่ยมันออกจะใส Amazing มากๆมีต้นดอกด้วยต้นดอกตะล่อม นะ อยู่ด้านบนแฮะน้ำไม่ลึกน้ำใส ไร้สิว เห็นไหมเราอยู่ต้นน้ำเลยไม่มีร้านไปต่อแล้วด้านบนนี้ก็จะเป็นถนนดำนะฮะ ปุ๊บนี่มาตรงนี้ก็จะเป็นร้านแรกเลยที่อยู่ต้นแล้วก็มีสะพานข้ามไปข้ามมาโอ้โหน้ำไม่เย็นน้ำอุ่น น้ำอุ่นด้วยเป็นน้ำที่ไหลมาจากธรรมชาติทุกคนไหลมาจากบนยอดดอยแล้วไหลมาไหลมาไหลมานะฮะไม่มีสีขุ่น มีน้ำใสมาก นะทุกคนก็จะ มีเด็ก นี่ เล่นกันนะฮะ โอ้โหเนี่ยเด็กเล่นน้ำเล่นอะไรกัน แล้วตรงนี้ก็จะมีเหมือนกันนะที่เขาใช้รถกระบะสบายดีไหมฮะ สบายดีเนาะเล่นน้ำเป็นไงบ้างวันนี้ สนุกเนาะ เราอยากกระโดดน้ำไหม
อยากอยู่แต่มันมีแต่หินนะครับ
อัน ฮะ
มีแต่หินอ่ะ
มีแต่หินเหรอโอ้ดีมากดีมากดีมากเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ดีมากฮะไป นะ ตรงนี้เป็นบ้านพื้นที่ส่วนบุคคลอ๋อเป็นบ้านตั้งโชว์ให้สวยงามนะฮะตรงนี้เขาก็เปิดตั้งแต่9 โมงถึง1 ทุ่ม เลยเปิดมานะฮะ โอ้โห ดูสิทุกคนเนี่ยฮะ น้ำ ที่ไหลลงมาจะพูดอะไรครับเนี่ยก็ไหลลงมาอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปที่รถเรากันต่อ และทั้งหมดนี้ก็คือสีสันชาวดอยที่อำเภอแม่จันนะทุกคนก็คือบรรยากาศคลิปอาจจะไม่ยาวนะเพราะพอดีฝนตกฮะก็เลยถ่ายได้เล็กๆน้อยๆนะทุกคนให้ดูกันไปนะช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ปีนี้ที่สีสัน ชาวดอยที่อำเภอแม่จันนะทางมาไม่ใกล้ไม่ไกลฮะถ้าใครจะมาเนี่ยมันจะอยู่ตรงทางขึ้นดอยตุงนะฮะก็คือผ่านทางขึ้นดอยตุงมาก็ขึ้นตรงมาเลยแล้วมันจะมีป้ายบอกทางฮะทุกคนใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube หมีเที่ยวจอมป่วนแล้วก็ TikTok หมีเที่ยวจอมป่วนไว้ด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าว่าผมเนี่ยจะพาทุกคนไปที่ไหนกันต่อสำหรับคลิปนี้ไปกัน สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนมากฮะ